สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับอีสานสไตล์บายพรค่ะ วันนี้เราจะมาทำแป้งโรตีใบเตยกันนะคะ ส่วนประกอบมีดังนี้ค่ะ แป้งสาลี 1 กิโลกรัม น้ำใบเตย 500 CC เนยสำหรับทาโรตี ไข่ไก่เฉพาะไข่แดง 3 ฟอง นมข้นหวาน 4 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายขาว 1 ช้อนโต๊ะ และเกลือ 1 ช้อนชาค่ะ อันดับแรกเทน้ำใบเตยลงไปก่อนเลยค่ะ ตามด้วยไข่แดงค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ นมข้นหวานค่ะ เสร็จแล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยแป้งสาลีค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการนวดแป้งให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนนวดแป้งนะคะ จนมาถึงตอนนี้ เราจะใช้เวลานวดประมาณ 5 นาทีนะคะ แป้งของเราก็จะได้ที่ในระดับหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะพักแป้งของเราไว้นะคะ ประมาณ 5 นาที หลังจากนั้นเราจะมานวดแป้งต่อนะคะ พอครบ 5 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการนวดแป้งต่อเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าตัวแป้งของเราเริ่มเนียนสวยแล้วนะคะ ในการนวดแป้งครั้งที่2นะคะ เราก็จะใช้เวลานวดประมาณ 3 นาทีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพักแป้งไว้อีกค่ะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ ในระหว่างพักแป้งนะคะ ก็นำน้ำมาชโลมที่ตัวแป้งค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งแห้งนะคะ ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ เรามาปั้นแป้งครั้งที่ 3 กันต่อเลยค่ะ สังเกตตัวแป้งโรตีของเรานะคะ จะมีความเรียบเนียน สัมผัสได้ถึงความนุ่มของตัวแป้ง และวันนี้นะคะ เรานำน้ำใบเตยนะคะ มาเพิ่มสีสันให้กับแป้งโรตีของเรา ซึ่ง นอกจากจะให้สีเขียวแล้วนะคะ มันยังทำให้แป้งโรตีของเราน่าทานมากขึ้นด้วยค่ะ เราจะกลับด้านโรตีไปอีกด้านหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพักแป้งไว้ประมาณ 10 นาที เสร็จแล้วเราถึงจับมาปั้นแป้งโรตีเป็นก้อนกลมๆค่ะ พอครบ 10 นาทีแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะปั้นแป้งเป็นลูกกลมๆ เราก็จะนำเนยมาทาที่ผิวแป้งนะคะ เพื่อไม่ให้ผิวแป้งแห้งค่ะ มาเริ่มปั้นกันเลยค่ะ ในการปั้นแป้งโรตีนะคะ แต่ละสูตรก็จะมีความคล้ายกันบ้าง แตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะนำเทคนิคอะไรมาใช้นะคะ ตามที่ตัวเองถนัดค่ะ แต่ว่าสูตรของเราเราถนัดปั้นแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการปั้นโรตีไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จค่ะ สังเกตโรตีของเรานะคะ จะมีผิวที่เรียบเนียน แล้วก็กลมเท่ากันทุกลูกเลยค่ะ เมื่อเราปั้นแป้งโรตีเป็นลูกกลมๆเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาทำการหมักเนยนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งติดกันและก็ไม่ให้แป้งแห้งด้วยนะคะ ขั้นตอนการหมักเนยของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ สีสันโรตีของเราวันนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ หอมด้วยนะคะ การทำแป้งโรตีใบเตยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ